หัวใจของการปฏิบัติธรรมอยู่ที่การเจริญกุศล โดยพระอาจารย์นวลจันทร์กิตติปัญโย ช่วงหนึ่งในโทรทัศน์เคยมีรายการเกมกำจัดจุดอ่อน เป็นการกำจัดคู่แข่งออกไปเรื่อยๆ แต่เวลามาปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะการทำวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเป็นการทำงานทางจิตนี้ ไม่ได้เป็นการมาเล่นเกมกำจัดจุดอ่อน แต่เป็นการสร้างจุดเด่นให้เกิดขึ้น เมื่อจุดเด่นโตเต็มที่ เต็มเปี่ยม สมบูรณ์ บริบูรณ์ จุดด้อยย่อมอยู่ไม่ได้ และไม่เกิดขึ้น การทำวิปัสสนานั้นไม่ใช่การปฏิบัติเพื่อดับหรือละกิเลส แต่เป็นการมาเจริญกุศลในหมวดสติปัฏฐาน และเจริญสติสัมปชัญญะให้มีสติอยู่กับกาย กับใจ ทำให้สิ่งอื่นเข้ามาไม่ได้ เมื่อกุศลเต็มเปี่ยมแล้ว อกุศลย่อมเกิดไม่ได้ เพราะเมื่อสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว อีกสิ่งหนึ่งจะไม่เกิด เราจึงมีหน้าที่เจริญกุศล ไม่ได้มีหน้าที่ไปดับอกุศล เกมนี้เล่นง่ายๆแบบนี้แหละ หากปฏิบัติตามนี้แล้วเราจะมีความผ่อนคลาย สบาย และสงบร่มเย็นในจิตใจ เพราะในขณะที่กุศลเกิด อกุศลที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดไม่ได้ ส่วนอกุศลที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ย่อมสลายหมดไป และขณะที่เจริญกุศลอยู่นั้น กุศลที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น ส่วนกุศลที่เกิดแล้วก็จะยิ่งพัฒนาต่อไป เรียกว่าถึงพร้อมด้วยสัมมาวายามะสี่ แต่ถ้าเราต้องไปจงใจละอกุศลก่อน แล้วค่อยมาเจริญกุศลต่อ ย่อมเหมือนการแยกส่วนปฏิบัติทีละข้อ เมื่อกุศลเกิด อกุศลเช่น โลภะ โทสะ โมหะ ย่อมเกิดไม่ได้ เราจึงไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับโลภะ โทสะ โมหะ แค่ตั้งหน้าตั้งตา ตั้งอก ตั้งใจ เจริญกุศลอยู่เนืองๆ เมื่อสติหมดก็ตั้งสติใหม่ ตั้งใหม่อยู่เรื่อยๆ เช่นนี้จนสติเกิดเอง ทีนี้ก็สบาย ไม่อย่างนั้นการปฏิบัติจะเหนื่อยมาก โทสะเกิดก็ไม่สบายใจ อยากจะดับโทสะ ราคะเกิดก็ไม่ชอบใจ อยากจะดับราคะกลายเป็นตัณหา แถมมีโทสะอีกต่างหาก กลายเป็นความดิ้นรนทางใจ ใจจึงไม่สงบร่มเย็น ถูกอกุศลครอบงำแม้กระทั่งขณะปฏิบัติธรรม การมีหน้าที่แค่เจริญกุศลจึงสบายกว่ากันเยอะเลย ความเพียรชอบคือเพียรในสี่ด้านได้แก่ หนึ่ง เพียรระวังบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น สอง เพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว สาม เพียรเจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น และสี่ เพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมไปและให้เพิ่มไพบูลย์